ขีตนังปริหารันตุห้าสัพพาปุรติมายานิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุหกสัพพาปัจฉิมายานิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุเจสัพพาอุตรายานิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุแปดสัพพาทักขินายานิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุเก้าสัพพาเหติมายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุสิบสัพ พาปุอุปริมายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรติมายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสองสัพเพปชิมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะปุริปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรติมายานิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุหกสัพเพปชิมายานิสายะปุริสาเวลาพยาปชาอานิคาสุขิตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุ แปดสัพเพทักขินายานุสายะ ปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุ เก้าสัพเพหิติมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรติมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสองสัพเพปชิมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรติมายะนิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุหกสัพเพปชิมายานิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพตรายานุสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายานิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุเก้าสัพเพหิติมายาทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายสัพเพอุปริมายาทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนัง ปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรติมายาทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสองสัพเพปชิมายาทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปชา อเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรติมายานิสายานาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายาอนุสายาอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพตรายานิสายานาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายานุสายานาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุเก้าสัพเพหิติมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายาทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรติมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสามสัพเพตรายาทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายาทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรติมายานิสายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายานิสายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายานุสายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายานิสายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุเก้าสัพเพหัตถิมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขิตนังปริหารันตุ หนึ่ง Sabbe puratthimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. สอง Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. สาม Sabbe uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. สี่ Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. ห้า Sabbe puratthimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. หก Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. เจ็ด Sabbe uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. แปด Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. เก้า Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. สิบ Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. สอง Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. สาม Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. สี่ Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. ห้า Sabbe puratthimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. หก Sabbe pacchimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. เจ็ด Sabbe uttarāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. แปด Sabbe dakkhiṇāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. เก้า Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. สิบ Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Ime dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbesaṃ sattānaṃ pīḷanaṃ vajjetvā apīḷanāya, upaghātaṃ vajjetvā anupaghātena, santāpaṃ vajjetvā asantāpena, pariyādānaṃ vajjetvā apariyādānena, vihesaṃ vajjetvā avihesāya, sabbe sattā averino hontu mā verino, sukhino hontu mā dukkhino, sukhitattā hontu mā dukkhitattā. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe sattā mettāyatīti mettā, taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto, sabbabyāpādā pariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti. Mettā ca cetovimutti cāti mettācetovimutti. Mettābrahmavihārabhāvanā niṭṭhitā. สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. หนึ่ง Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สอง Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สาม Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สี่ Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca yaṃ arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
ห้า Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. หก Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. เจ็ด Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. แปด Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. เก้า Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จทุกประการเทอญ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ